คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง สวัสดีครับ แอดมินคิมนําโชค พารวย สวัสดีสมาชิก FC พี่น้องทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับ ผมก็จะพาสมาชิก FC พี่น้องนะครับ มาชมแนวทางนะครับ หวยลาวพัฒนานะครับ เลขเด็ดเม็ดเดียวนะครับ กับสูตรตำราถุงเงินนะครับ ในงวดวันที่1นะครับ กรกฎาคมนะครับ พ.ศ. 2564 นะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับ ผมก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับ ให้แอดมินทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมสำหรับสูตรแนวทางนะครับตำราถุงเงินนะครับ ในงวดวันที่ 28 นะครับ มิถุนายนนะครับ พ.ศ. 2564 ที่ผ่านมานะครับ ก็ไม่ทำให้ FC พี่น้องต้องผิดหวังนะครับ กับสูตรตำราถุงเงินนะครับ สำหรับงวดที่แล้วนะครับ ผมก็เจาะเม็ดเดียวนะครับ อยู่ที่1นะครับ เน้น1รูด1นะครับ กับสูตรนี้นะครับผม สูตรตำราไทยลาวนะครับ สูตรตำราเลขกำลังวันนะครับ สูตรถุงเงินนะครับ ผมสูตรนี้นะครับเป็นสูตรดั้งเดิมนะครับ สูตรนี้นะครับ ผมแอดมินก็ได้มาตั้งแต่อายุ 18 ปีนะครับ ตอนนี้ก็จะ 40 แล้วนะครับ ผมก็เพิ่งได้มีโอกาสนะครับ เอามานำเสนอ FC พี่น้องนะครับ ได้เพิ่งมีโอกาสออกอากาศนะครับ ผมให้ FC พี่น้องทุกท่านได้รับชมนะครับ กับสูตรนี้นะครับ ผม สูตรนี้นะครับ ผมก็เข้าดีต่องวดนะครับสำหรับเดือน มิถุนายนที่ผ่านมานะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ ได้เด่น1รูด1นะครับ ผมก็เข้านะครับ ผม ทางสปป.ลาวเลขที่ออกนะครับ800นะครับ118นะครับ เข้าเลขล่าง18นะครับ แล้วก็เข้า01นะครับ เลขล่างนะครับ เลขบน18นะครับกราบขอโทษขออภัยเลขบน18นะครับ เลขล่าง01นะครับ สำหรับบางเวทก็จะเอา08นะครับ เป็นเลขล่างนะครับ ผมสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ ก็คงจะใช้สูตรนี้ต่อไปนะครับ เข้าดีนะครับผมนะครับ ครับผมก็จะมาย้อนดูสถิติกันนะครับ ที่แอดมินให้ไปนะครับ นี่นะครับผม ก็มาชมกันเลยนะครับผม นี่นะครับผมล่าสุดนะครับแอดมินให้เข้านะครับ ให้เด่น1รูด1นะครับ สายวิ่งสายรูดนะครับ เวฟ6ตัวนะครับ เข้านะครับผมเข้า01นะครับ แล้วก็เข้า18นะครับผมก็โอเคนะครับ สำหรับเจาะเม็ดเดียวนะครับผม นะครับสำหรับเดือนนะครับผมมิถุนายนนะครับก็มี8งวดนะครับผม แนวทางหวยลาวพัฒนาออกนะครับตั้งแต่วันที่3 7 10 14 17 21 24 28นะครับผมเดือนนี้ก็มี30วันนะครับผม ก็ออก8ครั้งนะครับสำหรับเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับมี31วันนะครับออก9ครั้งนะครับผม ก็มาดูนะครับเลขที่แอดมินให้ไม่เข้านะครับผมมีงวดเดียวนะครับคืองวดวันที่10นะครับเลขที่ออก211นะครับ212นะครับบน12นะครับล่าง11นะครับงวดนี้ไม่ให้เข้านะครับผม เลขลักษณะอย่างนี้นะครับผมเดือนนะครับผมพฤษภาคมมีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับคือวันที่27นะครับวันพฤหัสพฤษภานะครับ เลขที่ออกนะครับ989นะครับผม899นะครับผมเลขบนออก99นะครับเลขล่างออก98นะครับผม เลข10ตัวเอามาออก2ตัวนะครับในเดือนหนึ่งมันจะมีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับที่เจอมานะครับผมพฤษภาเจอแล้วนะครับผมมิถุนาก็เจอมาวันที่ มิถุนาเจอวันที่10นะครับผมนี่นะครับ บน12ล่าง12นะครับ ครับผมก็โอเคนะครับผมแอดมินก็จะทำไปตามสูตรตามตารางเหมือนเดิมนะครับผม ก็คงจะใช้สูตรนี้ต่อไปนะครับผมสูตรตำรานะครับผม สูตรกำลังวันนะครับสูตรเจาะถุงเงินนะครับสูตรนี้ก็ให้เข้านะครับ7งวดนะครับผมผิดงวดหนึ่งนะครับผมก็จะใช้สูตรนี้ต่อไปนะครับ ครับผมสำหรับตัวเลขแนวทางในงวดวันที่นะครับ1นะครับ กรกฎาคมพ.ศ. 2564นะครับแอดมินก็ได้มาแล้วนะครับก่อนจะมารับชมตัวเลขแนวทางนะครับก็ขออนุญาตย้อนไปชมนะครับในงวดวันที่28นะครับว่าแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับให้เข้าตัวไหนบ้างนะครับหลุดตัวไหนบ้างนะครับเราก็ไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับผม ครับผมก็มาแล้วนะครับผมสำหรับงวดวันที่28นะครับเลขที่ออกนะครับ800นะครับ118นะครับผม นี่นะครับผมบางเว็บนะครับผมก็จะเอานะครับ80เป็นเลขล่างนะครับบางเว็บก็จะเอา01นะครับเป็นเลขล่างนะครับส่วน18นะครับผมเป็นเลขบนด้วยกันนะครับผม สำหรับตัวเลขแนวทางนะครับ ครับผมสำหรับเลขที่แอดมินให้ไปนะครับสายเด่นนะครับผมนี่นะครับให้เน้นให้วิ่งลูดนะครับผม วิ่ง1ลูด1นะครับเข้า01เข้า18นะครับ เข้า2เด้งนะครับผมเข้าล่างเข้าบนนะครับ สำหรับนะครับผมสำหรับที่เจาะให้นะครับ01เข้านะครับผมนี่นะครับเข้าเลขล่างนะครับผมก็ถือว่าให้เข้าถูกนะครับผมก็โอเคนะครับสำหรับเน้นวิ่ง0ให้01อีกถือว่าเข้าถูกนะครับผมถ้าวิ่งยาวไปเลยนะครับก็จะไปเข้า08นะครับสายวิ่งนะครับก็จะเข้าทางสปป.ลาวนะครับเข้าทั้งเลขฝั่งลาวแล้วก็ฝั่งไทยนะครับผมสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับชุด3ตัวก็ ออก118นะครับได้เลข1ก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็ถือว่าเข้าเลขล่างเลขบนอยู่นะครับสำหรับเน้นวิ่ง5นะครับผม5ไม่มานะครับก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็ถือว่าเจาะโอเคนะครับผมสูตรนี้นะครับกับสูตรตำรา ถุงเงินเหมือนเดิมนะครับก็จะใช้สูตรนี้ต่อไปนะครับผมพี่น้องเนาะในงวดวันที่1นะครับ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับ FC พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับกับตัวเลขแนวทางนะครับที่แอดมินให้ไปนะครับ ครับผมสำหรับงวดวันที่1นะครับกรกฎาคมแอดมินก็ได้ตัวเลขมาแล้วนะครับผมก็ไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับผม ครับผมมาแล้วนะครับสำหรับตัวเลขเด็ดเม็ดเดียวนะครับงวดนี้นะครับผมมั่นใจอยู่ที่ 90% นะครับสายวิ่งสายรูดเม็ดเดียวนะครับ เน้นวิ่ง0นะครับผม ตัวเลขเด็ดนะครับ สำหรับ0ก็จะมี07นะครับ06นะครับ05นะครับ04นะครับที่เจาะให้นะครับก็จะมี07นะครับผม04นะครับเป็นตัวเด่นสำหรับ06กับ05ให้ลองไว้นะครับผมลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับสำหรับเน้นวิ่ง8นะครับก็จะมี87 89นะครับผม83นะครับแล้วก็82ตัวเด่นก็เป็น87นะครับแล้วก็82นะครับผม สำหรับชุดเด่นนะครับ สำหรับชุดท้ายนะครับผมชุดกันก็จะมี10นะครับ61 15 21นะครับตัวกันก็จะเป็น10นะครับ แล้วก็21นะครับสำหรับ16กับ15นะครับผมลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับ สำหรับชุดเบิ้ลก็จะมีมาให้3คู่นะครับผม ก็จะมี00นะครับ88แล้วก็11นะครับเบิ้ลก็ไม่มาหลายงอบแล้วนะครับผมก็ให้กันเบิ้ลไว้3คู่นะครับผม สำหรับชุด3ตัวตรงของเรานะครับก็จะได้อยู่ที่787นะครับผมแล้วก็407คือตัวเด่นนะครับผม สำหรับตัวรอง4787นะครับ สำหรับชุด4ตัวตรงนะครับผม ได้อยู่ที่นะครับผม0787นะครับตัวรองนะครับตัวเด่นก็0470นะครับสำหรับตัวเด่นนะครับผมนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับในงวดวันที่1กรกฎาคมนะครับพ.ศ. 2564นะครับผม กับตัวเลขเด็ดเม็ดเดียวนะครับสำหรับงวดนี้นะครับก็ขอให้พี่น้องเข้าตั้งแต่ต้นเดือนนะครับเหมือนเดือนมิถุนายนนะครับผม เฮงๆปังๆนะครับกับตัวเลขแนวทางสูตรถุงเงินนะครับผม ครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับ FC พี่น้องนะครับที่เข้ามากด Subscribe นะครับผมกดไลค์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจแอดมินนะครับผม นะครับครับผมสำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผม FC พี่น้องที่เข้ามาใหม่นะครับที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะครับผมที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผมเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนนะครับ คลิปใหม่ๆนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนําโชคพารวยนะครับมานำเสนอนะครับในคลิปต่อไปนะครับผม ครับผมสำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็ขอให้พี่น้องทุกท่านนะครับมีความโชคดีนะครับมีความสุขนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านนะครับผมสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับผมเฮงๆปังๆนะครับผมกับตัวเลขแนวทางในงวดวันที่1กรกฎาคมนะครับ 2564 นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ